สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับ พี่น้องครับผมลุงธัชให้โชคครับพบพี่น้องของเราในงวดที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับ วันนี้ครับจะมานำเสนอครับเป็นเด่นบนเดินยาวชุดที่สองครับ ชุดที่สองชุดที่หนึ่งลงเสร็จไปแล้วนะครับชุดที่สองงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาได้ตัวนี้นะครับ ได้แปด เจ็ดแปดเก้าศูนย์และสี่ห้าหกเจ็ด ไปชนที่เกตวิ่งเกตไม่มาครับ ในชุดที่สองนะที่ลงให้งวดที่ผ่านมา ผมให้วิ่งเกตไม่เข้าครับตัวที่เข้าคือเข้าศูนย์กับหก เนื่องจากหก สูตรที่สองนี้ไปอยู่ในหลักร้อยพี่น้องครับเลยพลาดไปแต่ตัวสูตรไม่ผิด เพียงแต่มันไปอยู่ในหลักร้อยเมื่อมาจับคู่ชุดมันไม่ถูกและเรามาดูงวดนี้ครับมันจะได้อะไรแล้วผมจะเอาไปชนกับชุดที่หนึ่งที่ลงเสร็จไปแล้วนะครับฟังคำคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลในช่องของเราครับ สนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชค มาพี่น้องครับเรามาดูวิธีทำสูตรที่ สองนะครับเป็นชุดที่สองสูตรที่หนึ่งร้อยหน่วยบนบวกเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สูตรที่สองสิบที่หนึ่งบวกเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งจะได้อย่างละสี่ตัวพี่น้องครับ สี่ สี่ สิบหกถ้าจับคู่ชุดจะได้ไปกลับจะได้สามสิบสองตัว แต่ในวันนี้ผมจะเอาสองตัวมาหนึ่งตัวมาตัดด้วย เพื่อที่จะให้มันกระชับเข้ามาตัดชุดที่หนึ่งแล้วก็ชุดที่สอง แล้วเอาสองตัวมาหนึ่งตัวมาตัดอีกรอบหนึ่งครับแล้วจะต่อด้วยตัดด้วยแต้มสองตัวบน วิธีครับครับร้อยหน่วย เก้าบวกศูนย์ได้เก้าบวกรหัสเก้าได้สิบแปดได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรนี้สิบที่หนึ่งก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ชนที่ศูนย์กับหนึ่งมาศูนย์ครับ มาที่ศูนย์ไปหลักร้อยอ่ะสังเกตสูตรนี้จะไปหลักร้อยกี่ครั้งครับ เวลาชนกันแล้วจะไปหลักร้อยกี่ครั้ง ได้สองตัวที่ศูนย์กับหนึ่งมาศูนย์เก้าเจ็ดมาศูนย์ตัวนี้ งวดต่อมาครับ หกเจ็ดแปดเก้าได้ห้าหกเจ็ดแปดชนที่หกเจ็ดแปดออกอะไรครับออกเจ็ดห้าห้าเจ็ดออกห้าเจ็ด ถูกเจ็ดตัวนี้นะครับ มาดูงวดต่อมาครับสามสี่ห้าหก ชนที่สี่ห้าหกเจ็ด ตัดกันแล้วได้สี่ห้าหก สี่ห้าหกออกห้าสี่สี่มาสี่กับห้าตัวนี้ หลักร้อยกี่ครั้งแล้วครับไปหลักร้อยกี่ครั้งแล้วหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สามครั้งสามงวดที่ออกมาไปหลักร้อย สามครั้งเลยนะครับสามงวดเลยนะมาดูงวดนี้ครับ สูตรที่หนึ่งได้แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสูตรที่สองได้เก้าศูนย์หนึ่งสองชนที่เก้าศูนย์หนึ่ง ชนที่เก้าศูนย์หนึ่งให้วิ่งเก้าศูนย์หนึ่งออกเลยครับออกเก้าเจ็ดเก้ามาหลักร้อยอีกแล้วครับ มาหลักร้อยอีกแล้วมาดูงวดต่อมาครับสูตรนี้ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์สูตรนี้ได้หนึ่งสองสามสี่ อันนี้ตัวชนไม่มีพี่น้องครับตัวชนไม่มี ตัดกันแล้วไม่ชนกันเลยครับถ้าเราจับคู่ชุด เราจะได้สี่ สี่สิบหกไปกลับก็จะได้อยู่สามสิบสองตัว อ่ะแล้วมันออกอะไรครับมาดูครับออกศูนย์หกสาม ศูนย์หกสาม เมื่อจับคู่ชุดไม่เข้าครับแต่ตัวสูตรไม่เข้าเนื่องจากสูตรนี้ไปหลักร้อย สูตรนี้ถูกศูนย์ สูตรนี้ถูกสามครับ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่งวดชนกันไปหลักร้อยหมดงวดนี้ พอชนไปหลักร้อยตัวหนึ่ง มาหลักหน่วยตัวหนึ่ง ก็แสดงว่าในสองสูตรนี้จะขยันไปหลักร้อยมากที่สุด สถิติที่ผ่านมาผมก็ลืมนึก เห็นไม่เห็นสูตรนี้ไม่เห็นตัวนี้นะครับสูตรนี้ผมลงนานแล้วนะครับมาดูงวดต่อมาครับสอง สาม สี่ ห้า สูตรนี้ได้สาม สี่ ห้า หก ออกอะไรครับออกสาม เก้า ห้า สามมาหลักร้อยครับห้ามาหลักหน่วยถ้าสามตัวเนี่ย บางทีก็มาสองตัวนะครับ อย่างงวดนี้สี่ ห้า หกก็มาสี่กับห้า ห้าก็ไปหลัก ร้อย มางวดนี้ก็สาม สี่ ห้า สามก็ไปหลักร้อยห้าก็มาหลักหน่วย และงวดนี้พี่น้องครับต่อมาครับ สองสูตรนี้ชนกันที่เจ็ดได้วิ่งเจ็ดตัวเดียว แล้วมันออกอะไรครับออกศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก สามวิ่งเจ็ดตัวเดียวไม่มา ถ้าอยู่ดูสถิติ ไม่เคยชนตัวเดียวครับ ถ้าไม่ชนตัวเดียวถ้าเราจับคู่ชุดถ้ากรณีเราคิดว่าเจ็ดไม่มา เวลามาชน ไม่มีศูนย์ สามนะครับเพราะมันออกศูนย์ สามเนื่องจากสูตรนี้ไปหลักร้อยอีกแล้วครับสูตรนี้มาใน สูตรนี้มาหลักสิบสูตรนี้มาหลักร้อยทีนี้ ตัวสูตรไม่ผิด แต่มันไปหลักร้อยและหลักสิบ นี่ครับ จะไปหลักร้อยแทบทุกงวดเลยในนี้ อ่ะถ้าเราขยับมาดูทีละสูตร แปด เก้า ศูนย์ออกศูนย์ก็เจ็ดมาหลักร้อยหนึ่งครั้ง อ่ะผมจะเขียนติ๊กไว้ตรงนี้ร้อย หกเจ็ดแปดเก้ามาร้อย สามสี่ห้าหก ไม่มา มาหลักสิบแปดเก้าศูนย์หนึ่งเก้ามาหลักร้อย เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์มาหลักร้อย สามสี่ห้าหกสามมาหลักร้อย เจ็ดแปดเก้าศูนย์ และงวดนี้ งวดปัจจุบัน มาดูสูตรที่สองครับศูนย์มาหลักร้อย ชนกันศูนย์กับหนึ่งมาหลักร้อย ห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดมาหลักร้อย สี่ห้าหกเจ็ด ห้ามาหลักร้อย อ่ะอันนี้ผมลืมใส่ อันนี้ห้าก็มาหลักร้อย เก้าศูนย์หนึ่งสองออกเก้า เก้ามาหลักร้อย ถ้าชนกันมันจะมาหลักร้อยทันทีพี่น้องครับ งวดนี้หนึ่งสองสามสี่ ไม่มา มาในหลักหน่วย สามสี่ห้าหกสามมาหลักร้อย สี่ห้าหกเจ็ดหกมาหลักร้อย งวดนี้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดแปดเก้า มาแปดกับเก้ามีสิทธิ์จะมาหลักร้อยไหมครับ มีสิทธิ์จะมาหลักร้อยไหมพี่น้องว่า ถ้าชนกันมันจะมาหลักร้อยทันทีพี่น้องครับ ยิ่งชนสามตัวนะเนี่ยหกเจ็ดแปดเนี่ยมาหลักร้อยทันทีเลยอันนี้ก็ชนสี่ห้าหกห้าก็มาหลักร้อย วันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่งเก้ามาหลักร้อย อันนี้ไม่ชนสูตรนี้มาหลักร้อยอ่ะผมถ้าจะนับสูตรไหนเดินหลักร้อยบ่อยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก สูตรนี้เดินหลักร้อยมาแล้วหกงวดจากสถิติหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สถิติเจ็ดงวดหกงวดครับเพราะงวดนี้ยังไม่เดิน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเดินมาหกงวด ไม่มาแค่กี่งวดครับไม่มาหลักร้อย คืองวดหกศูนย์สาม ไปหลักสิบ พอมาดูสูตรนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเท่ากันเลยครับ เพราะฉะนั้นผมถือว่าสูตรนี้มีโอกาสมาหลักร้อยสูงมากและงวดนี้ได้แปดกับเก้าอ่ะลองมาชนสูตรที่หนึ่งพี่น้องครับ สูตรที่หนึ่งที่ผมลงไปแล้วนะครับชุดที่หนึ่งไม่ใช่สูตรที่หนึ่ง อันนี้ผมจะใช้สามสูตรตัดกัน สถิติเริ่มจากงวดเดียวกันนะครับเราจะได้เห็น อันนี้ถ้าเรายืนในหลักร้อย สูตรนี้ให้ใช้สูตรนี้กับสูตรนี้ชนกันนะครับสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สาม เก้าศูนย์หนึ่งห้า เก้าศูนย์หนึ่งห้า ชนที่ห้าตัวเดียว อ่ะลองสังเกตไปด้วยนะครับถ้าชนที่ห้า ชนที่ห้าตัวเดียวแต่ถ้าชนสูตรนี้จะได้ที่เก้ากับศูนย์ ผมจะยึดสูตรไหนชนกันเยอะผมจะคิดว่าสูตรนั้นน่าจะมีโอกาสมามาก อย่างงวดนี้ได้เก้ากับศูนย์ นี้ผมจะเน้นที่เก้ากับศูนย์แล้วมาจับชน ถ้าเด่นก็จะเป็นเด่นที่เก้า กับห้า และก็เก้ากับศูนย์เด่นที่สุดคือเก้ากับศูนย์เพราะสองสูตรนี้มีเก้ากับศูนย์ ตัวรองก็คือห้า พอมาดูเก้ากับศูนย์นี้ ในสูตรนี้มีศูนย์ เราจะมั่นใจว่าสูตรนี้มีโอกาสมาหลักร้อยและออกศูนย์เก้าเจ็ด ถ้าจับสูตรนี้มาชนสูตรที่สามมีเก้าเจ็ดด้วย ให้ใช้ชุดสูตรที่หนึ่งจับชนสูตรที่สองนะครับถ้า ได้วิ่งตัวเดียวจับคู่ชนกันเลยได้สองตัวเลยได้สองตัวบน และเอาหลักร้อยในสูตรนี้มาเป็นเลขสามตัว ถ้าอย่างงวดนี้ ในนี้สี่ สี่ สิบหกได้สามสิบสองชุด สามสิบสองชุดใครมีเลขเด่นมาตัดเอาเลขดับมาตัดออกแล้วเอาศูนย์กับหนึ่งสูตรนี้มาเป็นหลักร้อยเราก็จะถูกศูนย์เก้าเจ็ดครับ เราก็จะถูกศูนย์เก้าเจ็ดตัวนี้ มาดูงวดต่อมาครับ สูตรนี้ ชนที่ห้านะครับได้หนึ่งกับห้าพอมาตัดชุดนี้ก็ได้ห้า งวดนี้มันไม่ชนกันหมดนะครับมันไม่ถูกสามตัวแต่สูตรนี้มันถูกสามตัว มันจะถูกสามตัวเลย สามตัวหมายถึงว่าสูตรนี้ก็มีห้าสูตรนี้ก็มีห้าสูตรนี้ก็มีห้าเด่นที่สุดคือห้ากับหนึ่ง หนึ่งเป็นตัวรองหนึ่งมีสองสูตร ถ้าเราได้ห้า พอมาดูชุดนี้พี่น้องครับ ชุดนี้ได้หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดนี้ไม่มีห้าของเรานะครับ และถ้าสูตรนี้มันเดินในหลักร้อยแบบนี้ถ้าตามสถิติเราก็จะเอาหกห้า วางสิบวางหน่วย หกห้าศูนย์ถึงหกห้าเก้าและ หก ศูนย์ห้า ถึง หกเก้าห้า เราก็จะถูกอะไรครับเจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดมาในหลักร้อย ห้ามาในหลักสิบ โอเคครับมาดูงวดนี้ครับ เก้าศูนย์หนึ่งห้า ไม่ชนครับไม่ชนพอมาดูในสูตรนี้จะมาชนที่เจ็ดกับหก พอเจ็ดกับหก และผลมันออกอะไรครับออกห้าสี่สี่ ถ้าเจ็ดกับหกไม่มางวดนี้ยังไงเราก็ผิดครับเพราะคิดว่าเจ็ดกับหกมาเอามาชนสูตรนี้ เราก็จะได้ยืนที่เจ็ดเพราะสูตรนี้มีมีห้า เจ็ดกับห้า หกกับเจ็ดหกกับห้า ยังไงก็ผิดงวดนี้เพราะว่าสูตรนี้มาหลักสิบ และ สูตรนี้มาหลักร้อย ขออภัยครับสูตรนี้มาหลักร้อยห้าตัวนี้ ห้าห้าพอมาชนสูตรนี้เราก็จะเห็นเลขห้ายังไงก็ผิดครับงวดนี้ดูยาก ออกห้าสี่สี่ สูตรนี้ถูกห้าสูตรนี้ถูกสี่สูตรนี้ถูกห้า แต่เนื่องด้วยตัวที่ชนสองตัวมันมีแค่ ห้ากับหกอันนี้มีหกกับเจ็ดพอมาชนสูตรนี้ที่ผมว่าเราจะใช้สองตัวที่มันชนกันตัวไหนชนได้เยอะเราจะยึดสูตรนั้นเป็นหลักพอสูตรนี้ได้หกกับเจ็ดเราจะผิดทันทีงวดนี้แต่ตัวสูตรไม่ผิดนะครับออกห้าสี่สี่ห้าเราถูกสี่สี่ ออกห้าสี่สี่ หลักร้อยก็ยังได้ห้า มาดูงวดต่อมาพี่น้องครับ หกเจ็ดแปดสอง ถ้าชนกันหมดเนี่ยจะชนที่แปดครับ แปดแปด ได้แปดกับสอง แปดกับสองพอมาตัดชุดนี้ออกจะเหลือแปด แต่ถ้ามาเพิ่มชุดนี้เข้าไปจะได้ศูนย์อีกตัวหนึ่ง สรุปบอกเลยครับออกเก้าเจ็ดเก้า เก้ากับเจ็ด เก้ามาในหลักร้อย สูตรนี้ผิดดูยากงวดนี้ยอมต้องแพ้อีกงวดหนึ่งเราผิดอีกงวดหนึ่งแน่ๆเนื่องจากสูตรนี้ผิดครับสูตรที่สองผิดไม่มีเจ็ดไม่มีเก้า ดูงวดต่อมาครับสี่ห้าหกศูนย์ มาชนสูตรนี้ จะได้ศูนย์หนึ่งสองแต่เนื่องด้วยสูตรหลักจะเป็นสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สาม อย่างงวดนี้เจ็ดเก้าเอาสูตรนี้มาชนสูตรนี้ก็ได้ครับถ้าเราอยากจะตัดสูตรนี้ทิ้ง ใช้แค่สูตรหนึ่งกับสูตรสามก็ได้ครับ ออกเก้าเจ็ด มีเก้า ออกศูนย์เก้าเจ็ด ออกเก้าเจ็ดมีเก้าเจ็ด และงวดนี้ออกเจ็ดห้าห้าเจ็ดมีห้า มีห้าเจ็ด และงวดนี้ออกสี่สี่มีห้ามีห้า และงวดนี้หกเจ็ดแปดสองชนที่หกกับแปด ตัวชนไม่มาออกเจ็ดเก้า ถ้าจับคู่ชุดนะครับถ้าจับคู่ชุด จะได้มาในสูตรนี้ สี่ห้าศูนย์ สี่ห้าหกศูนย์ ออกหกสามถูกหกถูกสาม สี่ห้าหกศูนย์ เก้าห้าเจ็ดแปดก็จับคู่ชนก็จะได้เก้าห้า ชนที่ห้าด้วย และงวดนี้ที่ศูนย์สามถูกศูนย์ถูกสาม ผมถึงให้ใช้ตัวนี้เป็นหลักตัวนี้เป็นตัวเสริม มาทีนี้ขยับมางวดปัจจุบันเลยดีกว่าพี่น้องครับ งวดนี้สูตรที่หนึ่งได้เก้าศูนย์หนึ่งห้าพอขยับมาสูตรที่สอง สี่ศูนย์สองสาม สี่ศูนย์สองสามถ้าสองสูตรนี้มาชนกันจะได้ที่ หนึ่งเก้าศูนย์ถ้าชนสามตัวนี้ผมว่ามีโอกาสมาสูงมาก ถ้าจะจับคู่ชุดผมให้แนะนำเอาเก้าศูนย์หนึ่งห้ามาชนสี่ศูนย์สองสาม ถ้าเน้นถูกกันหมด งวดนี้ ถ้าดูง่ายๆจะได้ที่ศูนย์ แล้วสูตรนี้ได้แปดกับเก้าพี่น้องครับแปดกับเก้า ถ้ามาชนกันหมด เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง สองศูนย์นี้เก้าจะมาในหลักร้อยไหมครับ เก้ามาติดในนี้ แปดกับเก้าของเราเนี่ยจะมาในหลักร้อยอีกไหม ถ้าแปดกับเก้ามาถ้ามาชนสูตรนี้ผมว่ามันจะเข้าที่เก้า เก้าตัวนี้ หรือถ้าเก้าไม่มาเราจะเน้นที่เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เราจะได้ผมจะเขียนตรงไหนล่ะทีนี้ ถ้าเก้า ไม่มาในหลักร้อย เอาเก้ามาชนตัวนี้เลยครับเราจะได้เก้าสี่อ่ะผมเขียนตรงนี้นะครับ ได้เก้าสี่ ได้เก้าศูนย์ ได้เก้าสอง ได้เก้าสาม ไปกลับนะครับเพราะว่ามันเป็นไม่ใช่เลขปักหลักต้องไปกลับทุกเที่ยว แล้วถ้าเก้ามาในหลักร้อยตัวที่มันชนถ้าเก้ามาในหลักร้อย ผมก็จะให้เอา สี่ชุดนี้แหละครับมาชนชุดนี้พี่น้องครับ จะมาชนที่ชุดนี้ แต่ถ้าแปดกับเก้ามานะผมว่าเอาแปดกับเก้ามาวิ่งชนในสูตรที่ได้ศูนย์นี่ครับ ศูนย์เนี่ยจะได้ศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์สามหรือศูนย์ไหนก็ตามครับ แต่ในนี้ผมชนศูนย์เจ็ด สรุปง่ายๆครับถ้าสูตรเราเดินต่อในนี้ผมว่ามีหลักร้อยหนึ่งตัว ถ้าหลักร้อยไม่มีในนี้ผมว่าศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เก้าแปด แปดเก้าจะมีน้ำหนักที่สุด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เพราะสองศูนย์นี้ชนกันที่ศูนย์อ่ะผมจะให้ศูนย์แปด ศูนย์เก้าแบบนี้ก็แล้วกัน แล้วก็แปดศูนย์ เก้าศูนย์นี่นะครับถ้ากรณีที่แปดกับเก้าไม่มาเราจะได้คู่ชุดนี้ เด่นที่สุดครับ อ่ะสูตรนี้ ได้แปดกับเก้า ถ้ามันไม่มาในหลักร้อยนี้คู่ชุดที่ผมจับไว้ผมก็ไปชนที่ศูนย์สูตรนั้นแหละครับเราจะได้แปดศูนย์ กับเก้าศูนย์ ศูนย์เก้า แปดเก้า เก้าแปดอยู่แค่นี้แหละแต่ผมว่า น่าจะมาในหลักร้อยอีกไหมพี่น้องครับและคลิปต่อไปผมจะลองเอาสองตัวมาหนึ่งตัวมาลองตัดในนี้ดูณขณะนี้เราได้แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่งก็ตัดเก้าออกเพราะมีเก้าแล้วในนี้เราก็จะเหลือแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์หนึ่งเราเหลืออยู่สี่ตัวณขณะนี้เรามีเลขเด่นอยู่ในใจและที่คิดว่ามันน่าจะมาสองตัวคือแปดเก้าศูนย์ สามตัวคิดว่ามันมาสองตัวแล้วแหละ แล้วผมจะเอาเลข วิ่งสองตัวมาหนึ่งตัว มาตัดให้พี่น้องดูแล้วผมจะตามด้วยเลขแต้มสองตัวบนด้วยโอเคครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ครับพี่น้องครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจขอให้โชคดีครับคลิปนี้ อันนี้ชุดที่หนึ่งนี้ชุดที่สองคลิปนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ